ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมาบองบอลโดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเตอกุญจลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันพุธที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกเมื่อคืนด้วยนะครับกับผลบอลใครที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี นะครับอ่า วี ไอ พี อาจารย์ให้กินเต็มนะครับสเต็ปสามตัวก็กินเต็มครับส่วนสเต็ปสองตัวบินหนึ่งบินสอง กินเต็มทุกใบนะครับแตกทุกใบครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์เคนโดนะครับที่ห้อง วี ไอ พี หรืออยากได้ วี ไอ พี บวกก็ add ไลน์กันมาที่ Kendokoty เจ็ดแปดเก้าได้เลยนะครับเพียงท่านทำตามกติกา ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี และได้รับ วี ไอ พี ทีเด็ดของอาจารย์ในทุกๆวันเลยครับ หรือใครจะติดตามที่หน้า Facebook ก็ add friend กันไปที่ Kendokoty ได้เลยครับหรือใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจนะครับทีเด็ดหลังโกอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ให้ที่นี่ทุกวันเลยครับกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ สำหรับคิวทองมาบองบอลวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ครับสองคู่สองตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนะครับพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสครับ ไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดครับของเจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับชนะห้านัดรวดนะครับรวมทุกรายการครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของปารีสนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง รวมทุกรายการครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับเราย้อนไปดูมีสี่นัดนะครับเป็นปารีสชนะบาเยิร์น สามศูนย์ บาเยิร์นชนะปารีส สามหนึ่ง บาเยิร์นชนะปารีส สามหนึ่ง และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นปารีสแพ้บาเยิร์นศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นถือว่าฟอร์มพวกเขาดูดีมาอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเจ็ดนัดหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัยชนะได้ทั้งเจ็ดนัดเลยและเกมในรอบสิบหกทีมที่ผ่านมาพวกเขาก็ผ่านเข้ารอบมาแบบชนะได้ทั้งเหย้าและเยือนเลยส่วนทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเท่าไหร่นักนะครับเพราะห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นเก็บชัยมาได้แค่เพียงสองเกมเท่านั้นถือว่าฟอร์มอยู่ในช่วงแผ่วๆลงไปนะครับและวันนี้ต้องบุกมาเจอกับทีมเสือใต้บาเยิร์นนะครับที่กำลังฟอร์มสดด้วยจึงดูว่าต้องเหนื่อยอีกวันแน่ๆนะครับวันนี้ส่วนเรทเปิดมาวันนี้ครับ ให้บาเยิร์นนะครับเป็นต่อ ครึ่งลูกลบสิบนะครับครึ่งลบเก้าหกต่อกับเสียน้ำเก้าเจ็ดราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อบาเยิร์นไปดีกว่าครับวันนี้ช่วงนี้บาเยิร์นเองฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจนะครับแต่วันนี้ได้เล่นในบ้านก่อนด้วยปารีสเองฟอร์มช่วงนี้ดูแผ่วๆไปเยอะนะครับเสียประตูแทบจะทุกนัดกับราคาเปิดแค่ครึ่งลูกนะครับหนึ่งเม็ดก็กินเต็มแล้วเบียดกันไปเบียดกันมาอาจารย์มองว่าบาเยิร์นน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเก็บชัยไปได้ก่อนแน่ครับวันนี้ จึงให้ต่อไปครับ สำหรับคู่ที่สองวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างปอโต้ เอฟ ซี ปอโต้นะครับจากโปรตุเกสพบกับเชลซีจากอังกฤษครับ ไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับของปอโต้นะครับ ชนะสี่แพ้หนึ่งรวมทุกรายการนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของเชลซี ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งรวมทุกรายการเช่นเดียวกันครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูสักห้านัดเป็นเชลซีชนะปอโต้ สองหนึ่ง เชลซีชนะปอโต้ หนึ่งศูนย์ ปอโต้แพ้เชลซี ศูนย์หนึ่ง ปอโต้ชนะเชลซี สองหนึ่ง และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นเชลซีชนะปอโต้ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับปอโต้ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเกมในลีกสี่เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยได้ทั้งสี่เกมด้วยกันและเกมในรอบสิบหกทีมที่ผ่านมาพวกเขาก็สามารถโค่นยูเวนตุสทีมแกร่งจากอิตาลีผ่านเข้ารอบมาด้วย ถือว่าไม่ธรรมดาครับส่วนทีมเชลซี ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลัง ของพวกเขานั้นถึงแม้ว่านัดล่าสุดพวกเขาจะเพิ่งแพ้มาในลีกก็ตามนะครับแต่ก็เป็นการแพ้นัดแรกในรอบสิบกว่าเกมที่ผ่านมาแต่ถ้ามองกันจากในภาพรวมๆนะครับพวกเขาถือว่ายังทำผลงานได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับและในรอบสิบหกทีมที่ผ่านมาพวกเขาก็ผ่านเข้ารอบมาได้แบบ ชนะแอตมาดริดมาได้ทั้งเหย้าและเยือนเลยนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับวันนี้เจอกันที่สนามเป็นกลางด้วยนะครับน่าจะใส่กันสนุกแน่ๆครับวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้เชลซีนะครับ เป็นต่อครึ่งลูกนะครับครึ่งบวกเก้าสิบต่อกับเสียน้ำแปดสิบสี่ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเชลซีไปดีกว่าครับวันนี้ปอโต้ถึงแม้ว่าในรอบที่แล้วจะผ่านด่านยูเวนตุสมาได้นะครับแบบหักปากกาเซียนเลยก็จริงแต่มองกันในภาพรวมๆชื่อชั้นและศักยภาพของนักเตะนะครับอาจารย์มองว่ายังไงเชลซีก็ยังดูดีกว่าเยอะนะครับบทกันไปบทกันมาเชลซีน่าจะอาศัยลูกเก๋าและความสามารถของนักเตะนะครับบทเก็บชัยไปได้ก่อนแน่ครับวันนี้ จึงให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลสองตัววันนี้ครับที่อาจารย์ให้นะครับก็คือให้ต่อบาเยิร์นและให้ต่อเชลซีไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์นะครับ ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับเพียงท่านตามตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ กดติดตามและแอดกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลโดยผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ